Excel V B A ในงาน I E จะทำอะไรได้บ้างนะ ไปดูกันเลย Database Management Quality Control Production Line Balancing Inventory และ Logistics Reporting และ Dashboard
บันทึกข้อมูลการเข้างานพนักงานด้วย Excel V B A ที่มาของการเลือกทำหัวข้อนี้ก็คือ เกี่ยวกับการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมจริง ประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวก ยังเป็นพื้นฐานการพัฒนาไปสู่ระบบที่ดีขึ้น และได้นำความรู้จากวิชา Dev App มาพัฒนาและต่อยอด
ขั้นตอนการทำงาน กดปุ่มกรอกข้อมูล กรอกรหัสพนักงาน เลือกเพศ กรอกชื่อ เลือกแผนก เลือกกะการทำงาน กดปุ่มกรอกข้อมูลอีกครั้ง แล้วข้อมูลที่กรอกจะเข้าไปอยู่ในตาราง
หน้าหลัก กดกรอกข้อมูล หน้าตา ยู ไอ ที่เราต้องกรอกข้อมูล จากนั้นกรอกข้อมูล เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้กด Submit เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูล และนี่คือตัวอย่างข้อมูลส่วนหนึ่งที่ได้ทำการกรอกเสร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชมค่ะ